เช้ามานะฮะ ดูดน้ำ <laughs> เครื่อง ไอ้ท่อนี้หลุดอีก เกลียวไม่ค่อยดีแล้วแล้ววันนี้วันนั้นวันวันเสาร์วันอาทิตย์อีก วันอาทิตย์ปะวะวันนี้ปะ วันอาทิตย์ ร้านอะไร เกลียวมันหมด รัวป่ะไม่รู้เนี่ย น้ำมันขุ่นอย่างนี้เลย เออเต็มแล้วพอพอ อ๋อ พอแล้ว โว้ น้ำใสอย่างงี้วะ ยังไม่เต็ม โอ้โห น้ำเงยกระดูดน้ำนี่แหละ คืนเดียวเนี่ย แล้วล่องรอบๆนี่ไม่ใช่ตื้นๆนะลึกมากเลยเนี่ย เจาะไว้ล่องข้างๆเนี่ยโคตรลึกเลย นู่นนะยาวไปถึงนู่นน่ะ อ่ะเติมมา